วันนี้จะมาพูดในเรื่องของ อาอย 놓다 นะครับ แต่ก่อนก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีนะครับผมนะครับพบกับผมนะครับโอนะครับ และวันนี้เราอยู่กับภาษาเกาหลีสบายๆนะครับ เป็นซีรีส์สบายๆนะครับ โดย Learnkorean2gether วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับ 놓다 นะครับ ซึ่ง 놓다 เนี่ยมันก็คือการ ปล่อยหรือว่าวางเองครับ แต่ว่าวันนี้จะพูดถึง อาอย 놓다 แล้วกันนะครับ วันนี้ อาอย 놓다 นะหลายๆคนรู้แล้วว่า 놓다 มันคืออะไรนะครับ แต่ว่า อาอย 놓다 จะไม่รู้นะใช่ไหมครับ แต่ผมจะใช้คำว่า R แล้วก็ O แล้วก็ ยแล้วกันนะ อาอย 놓다 นะ 놓다 เนี่ยโดยเฉพาะโดยคำของไอ้เนี่ยแล้วคำของเขาคนเดียวเนี่ยมันแปลว่าปล่อยหรือว่าวางหรือว่าแบบบางทีเราจะเรียกคำว่า นกโคนกโคหรือว่า 놓다 โนอาก็คือแบบเอาทิ้งไว้เอาปล่อยไว้เอาวางไว้นั่นเองนะครับ 문은 열다 เวลาเราพูด열다เนี่ยก็คือเปิดใช่ไหม문แต่ว่าเวลาเราในเวลาที่เขาพูดกันจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ใส่는หรอกนะครับว่าจะใส่เป็น문นะเช่นก็문 열어 문 열어คือ문เปิดประตูไหม문 열어 문 열어ก็คือเปิดประตูไว้นะเปิดประตูเปิดประตู คราวนี้ เปิดประตูนะ문 열어เมื่อกี้เห็นไหมผมบอกว่า R O R O Y คืออะไรนะหลายๆคนไม่รู้ R O Y ก็พูดภาษาบ้านเลยก็คือ ผันหนึ่งรอบแล้วกันนะจาก문 열다ก็เป็น열어นะ열어ตัดโยนะ놓다อันนี้ก็เป็น 놓아요นะ문 열어 놓아요คืออะไรนะ <laughs> คืออะไรหลายๆคนถ้าแปลตรงตัวนะที่บอกว่า놓다คือปล่อยวางวางมือละมือนะประมาณนี้นะคราวนี้ เปิดประตูแล้วปล่อยไว้แล้ววางไว้แล้วละมือไว้คืออะไรก็ พื้นที่สุดเลยครับแปลว่าเปิดประตูทิ้งไว้เปิดเอาไว้นั่นเองเปิดเอาไว้เปิดทิ้งไว้นี่เองนะครับ ต่อไปนะครับสมมุติว่าถ้าเราจะพูดว่าอะไรที่ เอาไว้นะเราก็ใช้놓다ต่อได้เลยเช่น สมมติเราจะบอกว่าเนี่ยทำอาหารเอาไว้ให้นะคือทำอาหารแล้วอาหารนั้นมันผลลัพธ์ของสิ่งนั้นมันอยู่ตรงนั้นนะครับทำอาหารไว้ให้นะเช่น เราทำอาหารไว้ให้หรือว่าเราทำงานไว้ให้หรือว่าเก็บของไว้ให้อะไรที่แบบทำแล้วก็แปะไว้อย่างนั้นวางไว้อย่างนั้นทิ้งไว้อย่างนั้นเรียกว่าใช้อย่างนี้เองนะครับก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างเพิ่มนะครับสมมุติว่าเราใช้คำว่า ผับแล้วกันผับ <laughs> ผับท่า 준비 준비하다นะครับ 준비하다หมายถึงเตรียมนะครับเตรียมเป็นการตระเตรียมบางครั้งอาจจะมีคำถามเวลาถ้าเราอยู่หน้างานถามว่า준비했어ก็คือเตรียมไว้แล้วเหรอเราบอก네 다 준비했어요ก็คือเตรียมไว้แล้วนะเตรียมทาทั้งหมดนะคราวนี้ผับก็คือข้าวเนี่ยครับแต่มันไม่หมายถึงแค่ข้าวเนี่ยอาจจะหมายถึงแบบเป็นข้าวในมื้อเลยครับผับทา준비하다ก็คือเตรียมใช่ไหมคราวนี้ถ้าเราบอกว่าเตรียมไว้ไม่ใช่เตรียมแล้วนะไม่ใช่เตรียมแล้วแต่เป็นเตรียมไว้ให้แล้วนะก็เหมือนเดิมครับ 하다 ที่ผมบอก 아여 ก็คือผ่านแล้วหนึ่ง 준비해 นะ 준비해 คราวนี้ถ้าเป็นการเตรียมไว้เรียบร้อยเตรียมมาให้แล้วคือมันผ่านมาแล้วใช่ไหมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะก็ต้องผ่านรูปอดีตนะ 밥 다 준비해 놓았어요. 준비해 놓았어요 ตรงนี้หืดจะไม่ออกเสียงนะเอาว่า 놓았어요 นะ 다 준비해 놓았어요 ก็คือเตรียมข้าวไว้ให้แล้วนะเตรียมข้าวไว้ให้แล้ว 자켓을 นะจะไม่ใส่을ก็ได้นะถ้าเป็นเวลาพูดกันก็จะใส่เป็น 저는 자켓 옷걸이에 옷걸이 นะ 옷걸이 หมายถึงไม้แขวนเสื้อนะครับ 옷걸이 นะครับ เวลาเราบอก 옷걸이에 ก็คือที่ไม้แขวนเสื้อนะ 걸다 หมายถึงห้อยแขวนนะห้อยแขวนก็คราวนี้ก็เลยบอกว่าเราอะไรครับเราห้อยเสื้อไว้ที่ไหนครับเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยไว้ที่ไหนไว้ที่ไม้แขวนเสื้อแต่ถ้าเราจะบอกว่าเราห้อยไว้ให้แล้วไว้เราห้อยไม้แขวนเสื้อเนี่ยไว้ให้แล้วก็เหมือนเดิมครับก็ 걸다 ก็ใช้เป็น 걸어 นะบางทีถ้าเราใช้เราห้อยแล้วเรา 걸었어요 ใช่ไหมแต่คราวนี้ 걸어 놓았어요 ก็เหมือนเดิมนะ 저는 자켓 옷걸이에 걸어 놓았어요. 집을 ตรงนี้ไม่ใส่을ก็ได้นะแล้วแต่ใส่ไม่ใส่ก็ได้เวลาพูดจะส่วนใหญ่ไม่ใส่นะครับ 집 นะสมมติเราไม่ใส่นี่กันใส่을เพื่อให้รู้ว่ามันจะโดนกริยาถัดไปเนี่ยกระทำนะครับ 정리하다 นะ 정리하다 ก็อันนี้อ่านว่า 정리 นะครับ 정리 ไม่อ่านว่า ชองลีนะ 정리하다 นะหมายถึงทำความสะอาดแต่ว่ามันจะเป็นแบบทำแล้วก็จัดเก็บให้เป็นระเบียบด้วยนะครับ 정리하려고 นะครับ 려고 คือแบบจะ สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นนะครับ 하려고 해서 อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็น ro 여서 นะครับซึ่งหมายถึงเพราะว่านะเพราะว่าเนี่ยเรากำลังจะอะไรครับจะทำความสะอาดจะเก็บบ้านแล้วกันนะครับคราวนี้ 이불 คืออะไรครับ 이불 이불 นะครับ 이불 หมายถึงผ้าห่มนะครับ 이불 ผ้าห่มหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับอาจจะไม่รู้จักศัพท์นี้นะบางคนก็อาจจะรู้จักแล้ว 이불 หมายถึงผ้าห่ม 베개 หมอนอะไรเงี้ยคราวนี้ เขาก็จะระบุว่าอะไรครับเขาจะทำอะไรครับ มีคำหนึ่ง 개 นะหลายๆคนเนี่ย <laughs> เห็นคำนี้นะนึกถึงอะไรครับนึกถึงหมาใช่ไหมนึกถึง หมานะแล้วก็นึกถึงคำที่เป็นอันเป็นท่อนเป็นอะไรต้องไหมครับแล้วก็มีความหมายอื่นด้วยนะครับมีความหมายอื่นด้วยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับคราวนี้ในบริบทนี้เขาก็บอกว่าเขาจะเก็บบ้านแล้วเขาก็เลยครับผม เขาจะเก็บบ้านใช่ไหม집 นะ 집 정리하려고 해서 เพราะว่าเขาจะเก็บบ้าน이불 นะลืมบอกไปนะตัวนี้ก็ไม่ใส่ก็ได้นะไม่ใส่ก็ได้ ตัดตัวนี้ออกนะ อันนี้หมายถึงเขาจะพับนะ 개 놓아주세요 แต่ลงท้าย 주세요 นี่ก็คือเขาขอว่าให้เก็บให้พับผ้าห่มให้หน่อยนะครับให้พับผ้าห่มให้หน่อยนะครับ เนี่ยก็ใช้คำนี้หมายถึง ในใช้คู่กับอีบุญผ้าห่มหมายถึงพับนะครับผมให้พับผ้าห่มให้หน่อยพับไว้ให้หน่อยนะเพราะว่าโนอาก็คือทิ้งไว้พับทิ้งไว้นะครับพับทิ้งไว้ให้หน่อยจูเซโยเพื่อเป็นขอร้องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูทีละประโยคคราวนี้เรามาทวนประโยคที่เราคุยกันไปเมื่อกี้บ้างนะครับผมว่าใช้ยังไงบ้างนะครับอาอยโนถาเนาะก็คือคำกริยาที่ผันหนึ่งรอบแล้วใส่โนถานะถ้า ทำไว้ให้แล้วนานแล้วก็เกิดเป็นอดีตก็ใช้โนอาสอยได้นะครับมาดูประโยคง่ายๆก่อนมุ่น ยอรอโนอาโยนะก็เปิดประตูไว้ให้นะเปิดประตูไว้ให้ 밥 다 준비해 놓았어요นะครับก็ อันนี้ก็คือเตรียมกับข้าวไว้ให้แล้วนะครับ 저는 자켓 옷걸이에 걸어 놓았어요นะก็ ฉันเนี่ยเอาเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยแขวนไว้ที่ไม้แขวนเสื้อไว้ให้แล้วนะครับ 집 정리하려고 해서 이불 개 놓아주세요นะก็ จะทำเพราะว่าจะทำความสะอาดเพราะว่าจะทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดแล้วก็เก็บนะคือมันจะมีคำว่าชองโซที่ทำความสะอาดเฉยๆใช่ไหมแต่ช่องนี้จะเป็นแบบจัดเก็บนะจัดก็ จะเก็บบ้านนะครับจะเก็บบ้านนะเพราะว่าจะเก็บบ้านก็เลยพับนะครับช่วยพับผ้าห่มพับผ้าห่มให้หน่อยนะมีจูเซโยเป็นคำขอร้องนะครับแบบสุภาพ โอเค ครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับก็ใครที่เคยนะเรียนหรือว่าดูอยู่ด้วยกันแล้วนะครับก็สามารถ ขอเข้ากลุ่มนะครับมันจะเป็นกลุ่ม ด้านบนนะเห็นไหมกลุ่มทบทวนบทเรียนนะครับสำหรับใครที่เคยเรียนด้วยกันแล้วก็เข้าขอเข้าฟรีได้เลยนะครับขอทักเข้ามาที่ทางเพจแล้วผมก็จะดึงเข้ากลุ่มให้นะครับสามารถเข้าไปทบทวนบทเรียนที่เยอะกว่านี้ยาวกว่านี้ละเอียดกว่านี้เนื้อหาจะเต็มกว่านี้นะแล้วก็สามารถส่งการบ้านหรือไม่ส่งก็แล้วแต่ความสะดวกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ อยู่ที่ภาษาเกาหลีสบายๆไลฟ์ในวันที่1นะครับสำหรับใครที่ดูแล้วก็สงสัยหรือว่างงตรงไหนหรือว่าติดอะไรอยากได้ศัพท์ไหนก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ได้นะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับผมคือรอมถามไม่บายโยอันยองสวัสดีครับ